สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่มเลิกงานไวกลับบ้านก่อนเวลาเห็นเพื่อนกำลังซุบซิบกันท่าทางแปลกๆเรียกได้ว่าใครเจอแบบนี้ก็ยากที่จะรับได้หลังเรื่องราวของชาวหนุ่มรายหนึ่งจับได้ว่าภรรยาแอบพากิ๊กเข้าบ้านโดยเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยเว็บไซต์ 2sao.vn ระบุว่าเมื่อเร็วๆนี้ชายชาวจีนคนหนึ่งโกรธจัดเมื่อพบว่าภรรยาของเขาแอบพาชายอื่นกลับบ้านในขณะที่เขาทำงานคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่บนโซเชียลเรื่องราวเกิดขึ้นในเขตไทชางเมืองซูโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีน วันนั้นสามีกลับมาจากที่ทำงานเร็วกว่าปกติเมื่อเดินมาใกล้จะถึงบ้านสังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้านมองด้วยสายตาแปลกๆมองมาที่เขาและกระซิบบางอย่างจากนั้นเมื่อสามีเข้าไปสอบถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าเห็นภรรยาพาชายอื่นมาที่บ้านเพื่อนบ้านสงสัยว่าภรรยามีความสัมพันธ์อะไรกันหรือไม่หลังจากที่ที่สามีของเธอไม่อยู่ตอนแรกสามีไม่เชื่อเพราะในสายตาของเขาภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์และเป็นหนึ่งเดียวกับครอบครัวเสมอยิ่งไม่เชื่อว่าภรรยาของเขาจะกล้าทำอะไรแบบนี้ที่บ้านของเขาเพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบรวมถึงประตูบ้านที่ล็อกอยู่ฝ่ายสามีก็เริ่มสงสัยเช่นกันหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนต่อมาสามีและเพื่อนก็มาเคาะประตูภรรยาก็ถามว่าใครเพื่อนของสามีรีบแกล้งบอกว่าเป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการแนะนำบางอย่างภรรยาไม่สงสัยรีบเปิดประตูทันทีที่ประตูเปิดออกสามีและเพื่อนๆก็พรวดพราดเข้าไปในบ้านอย่างกระทันหันจนคนข้างในไม่สามารถโต้ตอบได้ภรรยาซึ่งสวมชุดนอนและหน้ากากถึงกับตะลึงตกใจที่สามีกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติสามีไม่ฟังภรรยาอธิบายอะไรรีบเข้าไปในห้องเห็นชายแปลกหน้านั่งอยู่ข้างในสามีโกรธจัดไม่คิดว่าภรรยาจะนอกใจรีบวิ่งไปคว้าคอเสื้อภรรยาก็วิ่งเข้าไปขวางพร้อมอธิบายว่าเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยสามีไม่ฟังคำแก้ตัวของภรรยาให้เพื่อนๆโทรหาพ่อแม่ของภรรยาบอกความจริงหลังพบว่าไม่ซื่อสัตย์และบอกว่าจะหย่าและเรื่องราวดังกล่าวยังไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรส่วนชาวโซเชียลต่างก็บอกว่าให้หย่าบางคนแนะนำว่าเขาควรใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนค่อยหย่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ